พบกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องย่อหนังไทย วันนี้ขอนำเสนอภาพยนตร์ไทย เรื่องไอ้ควายเหล็กสำหรับภาพยนตร์เรื่องไอ้ควายเหล็ก โดยการนำเสนอของชอพจน์ฟิล์ม ร่วมกับฮอลลีวูดฟิล์ม ไอ้ควายเหล็กนำแสดงโดย สมบัติ เมทะนี สรพงษ์ชาตรี ยอดชายเมฆสุวรรณ นิรุตศิริจัญญา พิศมัยวิไลศักดิ์ และ นวรัตน์ยุกตะนันท์ ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับการแสดงโดยพรพจน์ และอำนวยการสร้างโดยรัชนีวรรณ กนิษฐเสนและสมชายกิติพรามพร สำหรับเรื่องย่อเริ่มจากพรานถึก ซึ่งนำแสดงโดยสมบัติเมทะนี ไม่ทำใครใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษและสงบ อยู่กับแท่น ซึ่งนำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี ลูกชาย และกระท้อนนำแสดงโดยนวรัตน์ยุกตะนันท์ลูกสาว นับตั้งแต่ซ่อนกลิ่น ซึ่งนำแสดงโดยพิศมัยวิไลศักดิ์ผู้เป็นเมียหนีตามศักดิ์สิทธิ์อิทธิพล ซึ่งนำแสดงโดยยอดชายเมฆสุวรรณไปอยู่กรุงเทพ ต่อมาพรานถึกเข้าป่าไปล่าสัตว์ โดยสั่งเสียกับลูกทั้งสองว่าจะไปหลายวัน กระท้อนลูกสาวจึงมีความคิดถึงแม่มาก ประกอบกับพอดีเกิดมีปากเสียงกับพ่อและพี่ชายทำให้กระท้อนน้อยใจ จึงถือโอกาสหนีมาหาแม่ที่กรุงเทพ โดยกำหนดไว้ว่าคงจะกลับมาถึงบ้านก่อนที่พ่อจะกลับมาจากป่า แต่ปรากฏว่ากระท้อนมาถึงกรุงเทพได้มาเจอกับลูกน้องของศักดิ์สิทธิ์ ชื่อพิชิตนำแสดงโดยรักอภิชาติ พิชิตได้ใช้คำพูดหว่านล้อมกระท้อน จนกระท้อนหลงเชื่อ ให้พิชิตพามาหาแม่ แต่แทนที่พิชิตจะพาไปหาแม่กลับพากระท้อนเข้าโรงแรมข่มขืน และซ้อมกระท้อนจนสะบักสะบอม และได้พากระท้อนไปขายตัวที่โรงแรมอาโก ซึ่งนำแสดงโดยบูวิบูลนันท์ หลังจากนั้นพิชิตได้พากระท้อนไปให้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นเจ้านายข่มขืนอีก แท่นได้ขออนุญาตพรานถึกลงตามหาน้องสาวพร้อมกับลุงแช่มนำแสดงโดยชุมพรเทพิทักษ์ซึ่งจะลงมากรุงเทพพอดี เมื่อมาถึงกรุงเทพแท่นก็ได้พบกับรุจีซึ่งนำแสดงโดยนิรุต สิริจันยาซึ่งเป็นกระเทย และแท่นก็ได้ช่วยให้รุจีพ้นจากการทำร้ายร่างกาย จากพวกอันธพาลรุจีรู้สึกนึกรักแท่นจึงชวนกันไปเที่ยวเตร่หาความสำราญตลอดทั้งคืนพอรุ่งเช้าแท่นได้ไปตามหาน้องสาวที่โรงแรมซึ่งกระท้อนเขียนบอกไว้ในจดหมายว่าเป็นโรงแรมของแม่และแท่นก็ได้พบกับซ่อนกลิ่นผู้เป็นแม่ ซ่อนกลิ่นจึงรู้ความจริงว่ากระท้อนตามมาในขณะที่เกิดการต่อว่าต่อขานกันนั้นศักดิ์สิทธิ์ได้เข้ามาขัดจังหวะ โดยไม่รู้ว่าแท่นเป็นลูกของซ่อนกลิ่น เมื่อศักดิ์สิทธิ์รู้ว่ามาตามกระท้อน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหายุ่งยากจึงรับอาสาพาแท่นไปยังโรงแรมของอาโก ซึ่งกระท้อนถูกกักขังอยู่แท่นได้พบกับกระท้อนแต่ไม่สามารถซักถามเรื่องราวได้เพราะกระท้อนถูกซ้อมและฉีดยาเสพติดประสาทเลอะเลือน แท่นจะพากระท้อนกลับไปแต่ศักดิ์สิทธิ์ห้ามไว้เพราะสงสัยในปฏิกิริยาผิดปกติของซ่อนกลิ่น เมื่อเจอกระท้อน โดยอ้างกับแท่นว่าถ้าเอาไปตอนนี้คงลำบากเพราะมีนักเลงและแมงดาคุมอยู่ศักดิ์สิทธิ์ตามซ่อนกลิ่นออกมาจึงได้รู้ความจริงว่า กระท้อนเป็นลูกของซ่อนกลิ่น จึงตกลงว่าจะนำกระท้อนมามอบให้ แท่นย้อนกลับมาที่โรงแรมของอาโกอีกครั้งเพื่อที่จะพาน้องหนีออกไปคืนนั้นแต่ไม่พบน้องจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นกับสมุนของศักดิ์สิทธิ์ และแท่นได้ฆ่าพิชิตตายโดยการแขวนคอและถีบตกโรงแรมไป แท่นก็หนีออกมาจากโรงแรมแต่ไม่สำเร็จเพราะศักดิ์สิทธิ์ไปยืนดักอยู่และใช้ปืนยิงแท่นตาย ส่วนพันถึกไม่สามารถทนรอการกลับมาของลูกทั้งสองได้จึงเข้ามาตามหาลูกด้วยความเชยและเด๋อดาจนกระทั่งได้ช่วยรุจีไว้จากการถูกลุมของพวกอันธพาลรุจีจึงพาพานถึกไปอยู่บ้าน ทำให้พานถึกได้พบสายสร้อยของกระท้อนและรุจีเก็บมาได้ในคืนวันที่กระท้อนถูกสมุนของศักดิ์สิทธิ์หลอกเข้าโรงแรมในคืนแรกพรานถึกจึงไปสืบถามตามที่ได้ล่องรอยจากคำบอกเล่าของรุจี พรานถึกตามไปจนถึงบ้านของศักดิ์สิทธิ์และได้พบกับซ่อนกลิ่น เกิดการต่อว่าต่อขานกันพอดีสมุนของศักดิ์สิทธิ์มาพบกับซ่อนกลิ่น จึงทำให้พานถึกต้องเอาตัวรอดก่อนแต่พานถึกหนีไม่พ้นถูกจับตัวได้ ศักดิ์สิทธิ์จึงจับตัวพานถึกมาซ้อม ให้บอกถึงความประสงค์ที่บุกเข้ามาในบ้านแต่พานถึกไม่ยอมปริปากพูดอะไรทั้งนั้น จนศักดิ์สิทธิ์เกิดโทสะชักปืนออกจะยิงพรานถึก ซ่อนกลิ่นจึงเข้ามาขวางไว้โดยแกล้งบอกว่าพรานถึกเข้าขโมยของให้จัดการส่งให้ตำรวจดีกว่าศักดิ์สิทธิ์จึงสั่งขังพรานถึกไว้ รอให้ถึงเช้าจะได้จัดการต่อไป รุจีตามมาช่วยพรานถึกออกมาได้จนทำให้ศักดิ์สิทธิ์โกรธ สั่งสมุนออกตามล่าจนได้ร่องรอยของพรานถึกจึงส่งสมุนเขียนจดหมายไปบอกว่าถ้าพรานถึกอยากได้ลูกคืนให้มาพบในเขาดิน พรานถึกตัดสินใจไปตามนัดรุจีกลับมาถึงบ้านรู้เรื่องเข้าจึงตามพรานถึกไปเขาดินทันเวลาช่วยพรานถึกไว้ได้จากพวกของศักดิ์สิทธิ์ที่รุมทำร้ายพรานถึกอยู่พอดี แต่ตัวเองก็ถูกแทงอาการสาหัสมาก พรานถึกได้พารุจีส่งโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลรุจีได้เล่าเรื่องถึงความสัมพันธ์ของตนกับชายหนุ่มคนหนึ่งให้ฟัง พรานถึกจึงจับใจความได้ว่าชายหนุ่มที่รุจีหลงรักคือ แท่นลูกชายของตัวเอง รุจีสั่งเสียเสร็จแล้วก็ตาย ขณะที่พรานถึกเดินตามศพของรุจีไปยังที่เก็บศพของโรงพยาบาล พนักงานห้องเก็บศพได้ชักลิ้นชักศพของแท่นซึ่งถูกฆ่าตาย และมีคนนำมาทิ้งไว้ออกมาให้พรานถึกดูพรานถึกปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็รู้ได้ทันทีว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากน้ำมือของคนคนเดียวคือศักดิ์สิทธิ์ เมียถูกแย่ง ลูกชายถูกฆ่า ลูกสาวเสียคน เพื่อนผู้ที่สามารถตายแทนกันได้ ต้องมาตายไป และตัวเองก็ถูกซ้อม และเกือบถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือของคนคนเดียวกันทั้งหมด งานล้างแค้นของพรานถึกจึงเริ่มต้นขึ้นด้วยความฉลาด นำเอาความเป็นพรานล่าสัตว์มาใช้ในการล่ามนุษย์ บวกกับความบ้าบิ่นและความแค้นได้ลากเอาปืนใหญ่มาเป็นอาวุธต่อสู้ด้วย พรานถึกฆ่าสมุนของศักดิ์สิทธิ์ทีละคนทีละคนจนหมด เหลือแต่ศักดิ์สิทธิ์เป็นคนสุดท้าย ซึ่งถูกพรานถึกฆ่าตายอย่างทรมาน หลังจากเสร็จงานการล้างแค้นจึงเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อสู้คดี โดยมีซ่อนกลิ่นซึ่งกลับใจไปรอคอยอิสรภาพของพรานถึกอยู่ที่บ้านป่าตามเดิม และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องไอ้ควายเหล็ก ไอ้ก้านยาวแห่งเมืองไทย ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในการชมคลิปต่างๆเหล่านี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ